สวัสดีครับทุกคนสวัสดี แฟนเพจ Samak Motor นะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับช่างสมัครจะพาทุกคนมาเปลี่ยน นะครับแบตเตอรี่นะครับทุกคนแบตเตอรี่ อ่า Scoopy i นะเพื่อนๆใครที่ใช้ Scoopy i นะ ตัวปี สองพันสิบสอง ขึ้นมานะครับส่วนมากเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับส่วนตัวนี้เป็น สองพันสิบสอง นะครับทุกคน อ่า ก็เราก็เปิดฝานะครับมีน็อตทั้งหมดอยู่ตรงนี้สามตัวนะทุกคน ก่อนอื่นนะเปิดฝามีน็อต ทั้งหมดสามตัวนะครับก็จะเปิดมาเจอแบตเตอรี่ตรงนี้นะทุกคนแล้วก็ถอดออกนะครับ ขั้ว ขั้วบวกขั้วลบนะครับส่วนขั้วลบเนี่ยก็คือขั้ว สีเขียวเนี่ยจะเป็นสีดำสีเขียวเนี่ยจะเป็นขั้วลบนะครับ ส่วนขั้วบวกจะเป็นสีแดงนะทุกคนใส่ให้ตรงนะอย่าอย่าสลับข้างนะอย่าสลับ นะครับ แบตเตอรี่นะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะว่ารุ่นไหนก็ได้นะครับแต่ถ้าเราใช้เป็นของดีมันก็จะดีแล้วก็ยืดอายุการใช้งานนะครับซื้อตอนนี้สั่งซื้อทาง ทางออนไลน์ได้นะครับทุกคนหรือว่าจะซื้อตามร้านทั่วไปมาแต่มาถึง ถ้าใครมีตัวชาร์จก็ชาร์จได้นะครับแต่ถ้า ใครไม่มีตัวชาร์จก็ไม่ต้องชาร์จนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่ถ้าไม่ได้เก็บไว้นานจริงๆนะทุกคน ไม่เป็นไรนะสามารถมาถึงก็ใส่ได้เลยนะครับแบตหมดอยู่ตรงไหนเราก็สามารถเปลี่ยนด้วยตัวเองได้นะครับ ยังมีไขควงแค่ตัวเดียวนะครับทุกคนนะ ใช้ไขควงแฉกตัวเดียวนะทุกคนมาถึงเราก็ใส่น็อตเลยนะครับใส่น็อตตัวเมียเข้าไปในร่องนะครับ ถ้าเป็นของเทียมหรือว่าทั่วไปก็ ใช้ยางในหนุนหรือว่าหาเศษอะไรหนุนเพื่อจะให้ น็อตตัวเมียมัน ขึ้นมาสูงนะครับเพราะว่าน็อตมันจะลงไม่ได้นะทุกคนมาถึงก็เราก็ใส่แบบนี้ นะทุกคน ต่อมาเราก็นี่เลยครับ วางแบตเตอรี่ลงไปนะอย่าสลับนะ อย่าหันแบบนี้นะทุกคนดูดูดีๆนะ อย่าหันไปทางนี้นะขั้วขั้วบวกขั้วลบอย่าหันออกไปนะครับหันเข้ามาหาตัวเราที่เรานั่งอยู่นะครับ นี่ฮะทุกคนเห็นไหมนะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะ ขั้วบวกขั้วลบนะทุกคนขั้วบวกขั้วลบนะขั้วบวกก็ก็คือ สำหรับ เราใส่แบตเตอรี่ลงไปวางแบตเตอรี่ลงไปนะทุกคนนะให้สังเกตนะครับตัวเส้นสี เขียวๆนะครับ เส้นสีเขียวๆนะทุกคนจะอยู่ที่ขั้วลบนะครับมันจะมีสัญลักษณ์อยู่เครื่องหมายลบนะครับทุกคน นะฮะเราก็ใส่เข้าไปก่อนเลยนะครับจากขั้วบวกขั้วลบก็ใส่ได้นะ ขันเข้าไปแบบนี้นะครับ ทุกคนขันเข้าไปแบบนี้นะ แล้วก็ขั้วบวกก็เหมือนเดิมครับ ทุกคนนำมาใส่ตรงขั้วบวกก็คือ อ่าขั้วสีแดงที่มีฝาปิดสีแดงอยู่ นะครับ แล้วก็ขันน็อตเข้าไปเลย แค่นี้เองนะทุกคน แค่นี้นะฮะทุกคน ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ ตัวนี้เราก็นำฝาครอบแบตเตอรี่มานะครับ ปิดไว้เหมือนเดิม แล้วก็ขันน็อตนะทุกคน ขันน็อตเลย นี่ในกรณีที่รถเราใช้งานปกติเพียงแบตเตอรี่หมดนะทุกคน แล้วก็ขันน็อตแค่นี้นะทุกคนตัวสองตัวนะครับ หลังจากที่เรา ปิดฝาครอบแบตเตอรี่ลงไปเรียบร้อยเรียบร้อย แล้วก็เราก็จะมาปิดฝาครอบ ตัวฝาครอบแบตเตอรี่หรือว่าแผ่นรองพื้นนะครับ ทุกคน นะแค่นี้เองนะทุกคนง่ายๆแบบนี้ เพื่อนๆทำได้นะครับ เจ้าของรถก็ทำได้เองนะครับ มีไขควงตัวเดียวเห็นไหมครับ แค่นี้นะครับ ถ้ามันไม่ใช่ระบบที่ซับซ้อนแล้วไม่เป็นไรนะทุกคน นะก็สามารถทำได้ด้วยตัวเองนะทุกคนใช้เวลา ไม่เกินห้านาทีนะทุกคนต่อมาเราก็มา เปิดสวิตช์ไฟนะครับ ดูว่า อ่ะโอเค บีบแตรดูก็ได้ แน่นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็มาสตาร์ท นะครับ ทุกคนเราก็สตาร์ทดู อ่าโทษทีนะพอดีมีมือเดียวนะครับ ทุกคน นี่นะครับ เราก็กำเบรกแล้วก็สตาร์ทได้เลยนะทุกคนนะเดี๋ยวดูนะ เอาขาตั้ง ข้างขึ้นด้วยนะทุกคน เสร็จก็สตาร์ท เห็นไหมทุกคนเสร็จแล้วแค่นี้เองนะ ทำได้ด้วยตัวเองนะนี่คือวิธีเปลี่ยนแบตเตอรี่ง่ายๆทำได้ด้วยตัวเอง เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่าง Samak เมืองพิษณุโลกด้วยนะครับ